ดี ดี ดีสองตัว คักโลดเห็ดชม
น้องเคยก็ว่าแบ่งไว้ให้ลุงว่ะ บ่เห็นซะเว้ย ตัวใหญ่ยังอยู่กลางเสา
โอ้
สองเลย
สองละโอ้ แน่นอนชนะ อี
ปลานิลเกือบต้ม
อืม เกิดกี่เท้าแล้ว
เอาเกือบต้มเอา
อ่ะชิมก่อน
เข้าไปก็จะจิบโมงจังได้ลูก
คือจัดหนักรอบเช้าได้เดี๋ยวขนาดนั้น
โอ้ยฝนมาตกเนี่ยบรรยากาศได้ใจที่จ้ะ เรื่องได้เรื่องพักอะไร
เอามาเอามา
พอแล้วบ่ชมมันบ่แล้ว
เตอ
อย่าควันมาทางนี้เด้อบัดนี้เด้อ ปลาสุกละ
ทักทายสบายดีพี่น้องซีเมอร์สกุลสกุลสบายดี ยามบายบายพี่น้องเมื่อนี้ มาหาทีมงานเลย ทีมงานชวนไปลงหนองปลา จะเป็นหนองปลาว่าแหลมปะ
เออน้องปลามาแล้ว
หนองปลาว่าแหลมตอนนี้ก็อยู่เฮิรนว่าแหลม นี่ทีมงานเราได้พอกันแต่หึง
สบายดี
ไปได้ญาตินามสกุลว่าแหลมแล้วเดี๋ยวนี้
เขาที่ให้ใช้ยาใหม่เลยนะ
คือว่าเป็นบ่บอลแค่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้
บอบอน แกบ้าน
เยอะไม่ได้ไปทั้งเลย
เออบ่ได้ไปเลยเพราะแต่ว่าเบิ่งเด้เบิ่งพายุสิเข้าเด้มื้อน่ะก็เลยบ่อยากไปปานใด
เอ อ
เดือนหาชุเจ้าลงมาก่อนเป็นได
เจอเต็มเต็ม ฮอนฟังอี
พายุ โอ้เต็มพังเลย
น้ำเชนนะ กายอี
บ่เดี๋ยวเก่งอะลีเนาะชุเจ้าเนาะ
เอามันเยอะมากด้วยใช่เห็นไหมใช่
ไปลายมือเลยบ่
อะไรมือได้มันไม่ได้กินเลย
ฝนก็คือว่าหนักหนาไปเรื่อยๆเนาะ
ตกตลอดคู่มือเลย วันนี้มีบอบอลแล้วก็ ทีมงานเราไม่ได้พอกันถึงสบายดีเท่า
โอ้สบายดีสบายดี
ในผ่านต่อเพิ่นนี่
ใกล้จะเข้ายามแล้วได้เนาะคิดอยู่ได้ว่าจะ
ช่วงนี้นี่
ปีนี้ต่อลายได้
เออหลายได้เห็นแล้วอยู่พูกะสองห้าง
เออ
ห้างโต๊ะคุมห้างนึงได้
ตัวนั้นแหละมันคัก
เออโต๊ะคุมก็มีนะเห็นแล้วได้ได้เดี๋ยวนี้
เออ
ไปโต๊ะนก
นกก็ไม่ได้ไปบ่มอยู่
ฝนตกดีเนาะ
เออบรรยากาศมันดีเนี่ยก็เจ้า
อ่า เมื่อนี้ได้โอกาสเนาะออกแต่เฮิน
ฮักก็ออก ฮักก็ออกแต่ห้างได้เลยนะ
เตือนท่าไปเลยกันนี่หน่อย สบายดีสบายดี
สบายดี
ได้ได้ได้ครูหูไหมนะ
ไปได้ครูใหม่แล้วได้ หาครูอยู่
อันเพิ่นอันญาตินามสกุลเจ้าเลยเดี๋ยวนี้นะ
เห็นเอฟ
บ่เป็นบ่บนแคมบ้านคือกันแหละ
เห็นเอฟซีว่าที่แรกว่าเบาแหลมแคมบ้านเบาบอนต้องแคมหน้าเด้อว่าเลาะๆแล้วแหละแถวทงไฮทงหน้าว่ะ
เอ อจากนั้นบ่
ได้เห็นเห็นพากันลงคลิปว่ากินเต็นหน่อไม้ว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าบอกไก่นะกินเต็นหน่อไม้จนเหลืองไปแล้วว่ะ
เออ ก็ บ่ใกล้เชื่อแน่มันแล้วหาเธอเลยไม่ได้กันหน่อไม้แล้วบ่คาดแล้วหน่อไม้นะ
หน่อไม้กับแจวเนาะ
อันนี้เฉพาะได้กินอยู่ได้ขันยิ่งเอาได้
ใคร ใครแต่รอดเนาะ
ยกเว้นแต่ว่าขันเฮา เว้นน้ำหมูแล้วไม่ได้กินแล้ว
แม่นแม่น
พอตะนไม้แล้วแหละ
หาแต่สัตว์ใหญ่อย่างเดียวนี่ว่ากินน้ำใหม่จนเรื่องคือ
เออ
เอฟ ซีวายได้
เมนละ เอา
มาบ้านอยู่ตับแคบบ้านนี่บ่อึดแนวกิน
ตามแคมบ้านเนี่ยเวิร์ดนะกิน
เอา ไปวันนี้ไปหนองปลาเจ้าเนาะ
แม่นแม่นบ่ได้หา
ไป
เอามาแล้วว่าลุงหน้ากากนะ
ก้อยปลาบัดนี้
อ่าไปไม่
บางคนเพิ่นว่าจะกินก้อยเพิ่นว่า
ไม่ได้กินแต่หึงแล้วได้นี่กะ
เอาไปเบิดเลย
ไปไปดิ นะวันนี้ไปหากินปลาก่อนพี่น้องงดเข้าป่า สามวันเลยละ ยังไปบ่ได้ช่วงนี้ฝนตกดีขนาดอยู่บ้านก็ยังตก กลางคืนมาตกกลางคืนมาตก แต่ว่าอยู่ผู้นี่ไม่ต้องห่วงเลยตกคู่มือแน่นอน ยังไปบ่ได้ช่วงนี้ นะเราหากินแถวบ้านก่อน ได้ได้ว่าป่านะ ได้ยักโตแล้ว เรือขึ้นไปจอดอยู่เทิงพุ เฮ้ยไปเทิงหน่อยนึง <laughs> เป็นได้ พี่สิได้อยู่เนาะ ก็ได้เจ๊
บ่ต้องเอาได้ปลาน่ะจำเจียเด้อ
กัน กันทางไรเขาอย่างบ่
เออ
แนว
เออลงนี่บ่บ่แล้ว
ลงอยู่แล้ว
น้องเออน้องนี่นี่ปล่อยไว้หลายเนาะ
ปล่อยเทีเดียว
ลายนะ
ปล่อยเท่าเดียว
ปล่อยเทีเดียวกินอยู่ตลอดปีพอเจ้าเห็นโครงการอย่างนี้อันนี้มีเล็กก็ดูกันดิ
<laughs>
น้ำพุน้ำพุ
เออ
การน้ำพุว่าดี
ลงนี่แล้ววะ เนาะลงนี่ใช่
ไปหมุดอีกว่านี่หาหรือบ่
เขามาพาวหากินได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวได้ไปชื่อทางไหน
ใช้ทั้งก้างแล้ว
ชื่อทางกลางผู้
ก้างมันตื้นเด้
ไปอ้อมเอาอยู่กลางผู้
อ้อมแล้วหมุดหรือบ่เนี่ยฮะ
โอ้
บ่อมบ่ได้ ขนาดบ่เข้าป่าก็เลยบ่บ่เป็นคนลงน้ำ
เอามาเล่นน้ำวันนี้หาปลากินพี่น้องเอ้ย เสื้อแถวว่างเล็กนี่มั้
ใส่มองแล้วก็มุดงมเอาในเช้านี่แหละป่ะ
อันนี้เออแน่นั้น หลายปานนั้น
มุดที่นี่ก็เจอแต่มันบ่ดักเลย
เออ
ถ้ามันบ่ดักแล้วบ่ดัก
เอาลงมาอย่างเงินลาย นี่ยังไหววะ
บอกเขาให้ชื่อชายไทย
ซื้อหมองพี่น้อง
แล้วชื่อชอยนี่เด้อนี่
ที่น้ำปลาบนกล้อง อยู่บน เออที่จือชอยดอกเคยบ่มีพี่น้องมาใส่ต้มใหญ่เบา
โอ้ยหางมตามเสาในนี้ได้พี่น้อง
โอ้
โอ้
ไงเฮ้ย
แน่นอนเด้อ
โอ้
อันนี้จะเอามือป่าเพราะว่ามันชินเลยได้มาตลอด
เออ มาตลอดได้ตลอด คันงมเอาระดับนี้เลยหรือว่า
เออแน่นั้นว่า
เคอะๆนะ คันมองนะบ่ใหญ่ปานใดมอง
เออ
พอมองน้อยเด้
มองน้อย
น้องกับน้องบ่แลมวิธีหากินเล่าสำหรับเฮาอยู่คือสิบ่ได้อีแล้วแหละ
เออไม่ได้กินแล้ว
บ่ได้กินแล้วยอมแล้ว
ยอมละ
บ่ฮู้วิธีเลย
หามุดเอาตามเสามันนี่
แม่น
เออมันอยู่แนวเลิศนะ
มันอยู่บางเทื่อมันก็กิน
มันเฮ็ดกระด้างจะเละอยู่
เออ มุดลงไปกับ มันซูนเฮาแล้วก็มันดักลงขี้ต้มบางโตก็
เออ
บางโตก็อยู่กลางเสาส่วนลายกลางเสาบ่ค่อยได้
สิบ่ได้ใครใครมองแล้ว
ล็อกนี่ได้ปลาใหญ่มันบุกเลย
เฮ้ย ใหญ่ซ้ำ
เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วสองเสา
เริ่มมุดเบิ่งก่อนซะ
เบิ่งเช้านี่ครับ ถ้าเขาเริ่มเห็นหัก มันแล่นตัวนี้แล้วไปผุนมันหลุดมือกับปุดโลด
เอาตรง ตรงงามเลยเด้
หากเริ่มเห็นหากเริ่มเห็น
สองเสาทำบ่ได้
จะมุดมานี่ข้าก็เห็นเช้านี้
โธ่ มันกระตุก มานี่แหละ
ตัวหนึ่ง
ลูกป่า
ตัวสองไป ตัวใหญ่ยังอยู่กลางเสา
โอ้
สองเลย
สองละโอ้ แน่นอนชนะ มันบ่มีเสียนี่ มุดหากระสมอยจะจิตอยู่
โอ้โหเมื่อกี้นี่ครับใหญ่ไม่ผมหลุดมือครับ
เนี่ยมันเลยตะเลือนหลุดมือนะ <laughs> มีเด้อตัวน้อยนะ โอ้ยได้เห็นเลย อาศัยกินน้ำเสานี่แหละ <laughs> ลูดเสากิน นี่ลูดหาโพแต่มันจับมันมีทัดเลย
อยู่น้ำกลางเสา เอา ทำบ่มาแล้วถือธงนำทาง
ถือได้ถุง
ได้หมดเลย
ก็ได้
บ่ได้
มายังมามันคือมาคือคือปิ๊บปั๊บ
มานประจำ
อืม
บ่เฮามุดลงมันดีดตับแล้วก็
มันดีดแล้วนี่มันตะลีดเมยตะดีดเลย
มันซักลงดิ้นเลย
มันมีดินจักเถอะ
เฮาเฮาก็คั่นหา
เออ มันลงไงเช็คกี่ต้มพอนะ
อ่ะ คันอยู่น้ำเสาเสือบ่ค่อยได้มันดอก
อยู่แต่เช้าเขาแล้วมีเห็นมีลง โอ้ยมันก็ไหลไปเลยเลย
เฮ้ยได้จะลงไป
ไอ้ล่ะ เออกินอะไร
เฮ็ดอะไรมุดลงกะ
มุดแล้วมัน
งมหาลงไหม
งมหามันเฮาเฮาเฮ็ดในนี้ลง เฮ็ดในนี้มันเถื่อมือเฮาก็
ก็รูปในนั้นแล้วมันเอาออกก่อนเลยอยู่แต่เช้า
ถ้ามันชูนเฮาแล้วกึกเลยแล้วมันดักลงดินเลยเลย
เราใส่กระตุกขยุ่งกระตูไว้ ถือถุงถือถุงปลาโอ้ได้หลายเต็มแล้วได้พี่น้องพอก้อยแล้วได้นี่นะ ยังไม่ได้ยามมอง จะพยายามเบิ่งมองน้ำบ่แหลม น่าจะถืออยู่ อันนี้ถืออยู่ ถืออยู่ถืออยู่ พอได้กินอยู่แล้วซ้ำกิน ขายเยอะบ่พอ เด้เล่นๆกันอยู่ โอ้ถือแนวนี้เนาะถืออยู่สูง เห็นอยู่ ถืออยู่ ดี ดีสองตัว พอได้ปิ้งอยู่แล้ว <laughs> อันนี้ ถืออยู่ถืออยู่ มันก็ถืออยู่เด้เล่นๆกันอยู่เนี่ยถือช้ำได้หรอ
เออจะได้หลายคน
หากระชื่อมันก็นี่เออเห็นว่า เห็นว่ามันถือหลายกันมันถือน้อยตีมันถืออีกโอ้
มันจะได้หลายกว่านี้นะมันจังไวเนาะ
นี่ได้หลายโลด เขาเฮ็ดเธอเดียวเยอะมากเลย เอาบอลงมก็ได้หลายตัวต้นแล้วได้
มา พอก้อยแล้วบ่
โอ้ยช้ำกินนะเชอะแต่เนี่ยยังเอาไปขายได้
โอ้ย
อันนี้โอ้ย
โอ้
ปลาแล้วอันน่ะ บ่ใหญ่เนาะปลาอยู่นี่เนาะ
ใหญ่บ่ทัน
ตัวใหญ่สุดซ้ำบ่ฝ่ามือ
มีนั่นแหละ
อืม
งมมือน่ะก็พี่แหละ งมจับเอานะ
เออ
แต่มื้อนี้ น้ำมันขึ้นหลายเลยมื้อนี้นะ
อืมแนวนั้นบ่ใช่ ได้จักโตแล้วได้หลายอยู่บ่
มาก็ได้หนึ่ง หนึ่งโลหนึ่งนี่ละ
นี่ โอเคแล้วฉันนี่ ฉันกิน
เป็นอะไรทางนี้ได้ระบบของ
ฉัน ได้อยู่ของหนึ่งนะ
ได้ได้ของหนึ่งได้ได้
นี่ก็ได้ เออเร็วรู้กันเร็ว
อันนี้โอ้ยต้องตกใจนะป่านะ
มาน้องข่อยแล้วบ่ต้องตกใจดอก
เออ น้องบ่แลมนั่นต้องห่วง
เอาไปจะขึ้นเก่าเนาะ
ได้กิน
เออ
ได้กินอีดอก
บ่แลม เพิ่นบ่ธรรมดาเป็นลูกเจ้าของโรงงานตาลพุ่น ธรรมดาบ่แลม น้องป่าเพิ่นหลายขึ้นไปเลยนี่ ง่ายๆเด้ตัวนี้เนาะ เด้เล่นๆกันอยู่ มันกระทือเล่นๆกันอยู่นี่ ปลานี่เป็นปลานิ่นนี่โอ้ย ปลานิ่นเออปลานิ่นเหรอวะปลานิ่นขี้ไก่บ่ปลานิ่นแบบอัน
<laughs>
เออปลาปลาหมอข้างดำมันนะ แบบว่าปล่อยลงเลยมันแพร่พันธุ์ไว้ปลานี่นะ
เออสามช่องนิ้วนี่ก็
เออ มันหันซ้ำสองนิ้วซ้ำสามนิ้วมันก็ไข่เลยนะ อืมปลานี่นะ แบบเดียวกับปลาหมออยู่น้ำเค็มมาละ
เออ
วันมันอยู่ไปตะกินเลยปลาก็มันเฮิงลายเช็ดตู้นั่นนะ
ถือกินถึงน้ำว่านนี่ประมาณย่างชิบไปกว่าโต้นี่เอาออกต้มให้มาซะ
เช็ดตู้ลายมันก็จืดจางๆไปแล้วนะ ปลานะ ไปกินนะ
โอ้
ต้องต้องเอือบต้องมักไว้ทุกคน
เห็นแต่เจ้าเห็ดชมมันโอ้ยว่ะ
เอามัก เห็ดชมเออขันดูเห็ดชมกินนะแซ่บ คักโลดเห็ดชม
น้องเคยก็ว่าแบ่งไว้ให้ลุงว่ะ บ่เห็นซะเว้ย แค่บอกว่าเอาสมป้านนั่นไว้ให้ลุง
โอ้คะแนนดูจักเพิ่นน้องเคยเห็ดชม
เอา
เออยังท่าเอาอยู่ได้
ถ่ายไหมถ่ายเพิ่มแท้
ไปบัดนี้เราไปโลมกันอยู่พุ่นแหละเดี๋ยวบ่แลมันสิกู้มองนะ กูได้เครื่องคลองแล้วเด้อพี่น้อง นี่
พอมองพอมอง พอมอง
อะไร วิดเลย เหล็กอันนี้นี่เป็นเหล็กทอแบบก็จะมาบัดน้ำน้ำนะ บัดน้ำเสีย เบิ่งผมบอลเพิ่นยังมุดอยู่
เก่ง
เลียวเบิ่งผู้เจ้าเองขึ้นลือๆ
โอ้โห
บ่ย
ไปไปไปให้หาให้กิน ยังนั้นเด้อเท่าได้หลายเขาเลยล่ะ โอ้
ใช่ก็มองนี่
แน่นอน บ้า มองก็จะจะเต็มคลอง แต่ว่ามันตัวใหญ่ได้งมนะ คือมันตายไวเด้อปลาเนาะ ข้าวเดียวนึง
มันบ่ได้ตายเด้ มันบ่ได้ตายเด้
ตายเด้อลุง
ไอ้ถงได้เสียหาย
มุดเบิ่งเขานี่
มาหาอยู่ให้กินพี่น้องบัดนี้ อีปลาเฮา กูมองก็ยังถืออยู่เนาะ ถึงไว้
กิโลอยู่
จำกินเนาะ อันนี้มันยาไปขาย <laughs> คลองหนึ่งกับถงแยงหนึ่งโอ้ยฉันจะกิน
เดี๋ยวใส่ถุงละ
ไป
ไม่เคยเข้าในนี้
ไปหาให้กินบัด ปีนี้หากมารอบนี้แหละมา ลงป่าอยู่นี่ ยังทันได้มาก็เลย มามื้อนี้หากมามื้อนี้ละ มากินป่า
โตใหญ่กับพ่อ
นี่แหละบอล เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เอามาเฮ็ดอยู่นี่ มีปิ้งปลานำแล้วก็ก้อยปลา เอาสองเมนูนะ
อ๋อเขาก็ไปหน้าเลยเนาะ
มีโทษนำเลย
มาคราวเดียวเนี่ย
ข้าวเดียวนะ
หาก็ออกแต่มุ่งคราวเดียว
ผักกับเตรียมมาอย่างดี
เออก็อุ้มมันอะไรไป
เก็บไม้ไปดังไฟ โอ้ยมีหัดพาฟันเนาะ มันคือใช่ไหมแม่ ไป โอ้ย
วัดทุ
เลยก่อน เอาเอาไปหมดนี่ละ
แม่นแล้วสิเผาป่า
เอางัว
นะเมนูก้อย
เนี่ยมันบ่บอนเพิ่นว่า คิดจะกินก้อยเพิ่นว่าส่วนส่วนเห็ดก้อยปลาเพิ่นว่า
จัดไป
เห็นเพิ่นจมหลายมื้อแล้วกินจากก้อยเพิ่นว่า
ก้อยได้ปิ้งได้เนาะ เอาหมดโตโลดไปเนื้อได้เหรอ
แล้วเจ้า
เห็นอยู่เนาะเห็นนะ เห็นบ่อนเขาเจ้ากิน
ว่ามันกัดเป็นโตหรือวะ
เออกัดตูดปลานี่แหละปลานี่แหละเออ
จำมาจุ่มจุ่มน้ำจิ้มแล้วกัดเลย
ลองดู
ให้บ่แลมไปลองวะ
<laughs>
อันนี้เจอบ่
มาเอา
มีกินจีกินปิ้งไปนี่ละ
อย่าแล้ววะเยอะก็อดเอาแล้ววะ พามีดกันอันเดียวให้น้อง
ให้ตะนังเบิ่งกัน
เหงก็ไปหาเหงก็ได้อันนึง อันน้อยๆนึงเด้อช้ำฝ่ามือ ได้ผ่านนวดเอา
ปานนวลโอ้ย
เป็นได้ได้เด้ ครบหน้าหัวตาเพิ่นอยู่บ่
แล้วละ เห็นหน้าเห็นตากันเห็นได้ถืออำนาจคม
เออ
บังคับแหละไปใช้บ่ได้เลย
คือเฮากฎระเบียบ
อืม คันนั้นไปป้าบัดเขาบ่ให้เขาไก่ได้บัดมาแต่ป่า
โอ้ย
ก็เลยได้อยู่เอาลูก
อย่าอยู่ ก็เลย ได้อยู่เอาลูก
อืมคันอยู่เอาลูกบัดใครแน่เด้
อืมพอพอได้นึ่งข้าว
พอได้ได้ซูนนะนะ พอได้
พอได้ นึ่งข้าวชู่อันพระเนพระเมกิน
อืม
โอ้
ยามมันยามดึกๆค่ำๆลูกรับลูกนอนกับพอได้
อืมพอได้งม
พอได้งม
อืม
มันง่ายแน่
ง่าย
เนาะก็มาแต่
ตอนมาเดียวก็ง่ายลงเลยนะ
มาแต่ป่าเพราะว่าบ่ายปุดปัดเลยได้เนาะ
เงย แน่มึงตากับตาเขียวนะ
<laughs> อ่ะอันนี้คือความจำเป็น
เจ้าได้จะบ่ได้เป็นนะนะบ่เจ้า
บ่ขึ้นได้อันนี้เลย บ่มีเลย เออคือเด็กฮ้อนก็ได้พากันตาแดดนะมัน
ผมมีกับพากันอยู่
ผมมีมีพากันไปเฮ็ดชอบกินแล้วลงมาล่าง
ครับบ่น้องบ่เลย
ป่านี่พี่สิมีตัวใหญ่เนาะ
โอ้น้อง
ตัวสำคัญอยู่นะ
โอ้ น้องบ่แหลมน้องนี่สมควรกว่า ขนาด ว่าเธอได้ปีนะก็ยังเธอมัน
อืม
อ้าวคันได้น้องชำนี้ปล่อยไว้ ห้าปีเลยจังดู
อันนี้เขาก็บ่ได้เคยดูดแห้งเลยจักเถื่อเลยนี่
โอ้คือสิใหญ่จังเลยเนาะ
บ่เคยดูจักเถื่อ บ่เคยเคาะจักเถื่อนะแต่กัน
นั่นแล้ว
ปลาน่ะเขาก็เอาตลอดได้ปลากันได้ตัวใหญ่กันได้ ตัวสำคัญสำคัญ
บ่ดับเด้อน้ำ
สำคนน้อยนี่ก็มี โอ้เขามาใส่มองใหญ่
เย้บ่ดอนเพิ่น
กะไหลเลยว่าเบาเล่มได้ที่มีคนที่มีสื่อในมือนะฮะ
โคเฮอแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาสิ
อืม
งัวตัวใด
ช่วย
เบาเล่มไอ้นิ้วอ่ะ อยู่น้องไงคนมาเจอกับคุณเฮาได้สี่คน อยู่กินกลางแดดกลางแจ้งเลย
มีตุ้มได้เนาะ โอเคเนาะ
เจ็ดมันแม่ตัวนี้นะ
เอานะไหม
นี่นะเอาตัวนี้นะ
งายบอลก็พี่น้องมือตาเด็ดเลย ฮ้อน อืม
เนี่ยมันคม ถือว่ามาหลาย
นัวคักอะไร
เข้มหัว
มา เกลือเกลือรู้นี่
อืมเอามาจี้เอานะ
อืมเจียว
เอามาจี้เอาไปไปไป
จี้เอามันถาไปไปไป
เอามาขลุ่นคือกับเกลือเว้งโน่หรือที่มาที่มาแล้ว
เย็นใจเย็น กินเสียก่อนพี่เอามันจะเย็นนะ
เดี๋ยวออกมากัน เกลือให้ยศนี่
ตบนะแม่นะ
ต้มนะ ยังบนเลยอ่ะ
นี่แล้วตัวนี้ก่อนนะ โคน้ำกะทิมันก็จักหน่อย
ยากบ่มีนะเว้ยเนาะ
ไม่ยัง เนื้อมันหวานครับ แซ่บ อืมครับอ่ะ เอาคันชมแล้ว
เอาเลยหน้าร้อนส่วนเขามา ปลานิน
จี้
ปลานินเกือบต้ม
อืม เกิดกี่เท้าแล้ว
<laughs> เอาเกือบต้มเอา มันนัวได้ปีนี้ได้
คักอะแซ่บ
ได้ฮะ
เอาแม่บ่ ขออนุญาตบ่
พอบ่ผักซำนะ
ล้างเรียบร้อยเอามาครับมาโท
ตัวนี้กินกับเลยตัวนี้
ถั่ว เอามาโทเนี่ยมาสวยใช่ไหม
เออมันทั่วบ่
บรรยากาศแคมหนอง
เรื่องเลย
เดี๋ยวเริ่มละ
บ่มโลหะข้อจะเจียมมักพริกอยู่
แล้วเทียแต่บ่มเนาะ
บ่มตลอดเนาะ
ตายเลย
อ่ะชิมก่อน
เราไปจะชิบโมงจังได้ลูก
คือจัดหนักรอบเศร้าได้เดี๋ยวขนาดนั้น
โอ้ยฝนมาตกเนี่ยบรรยากาศได้ใจที่จะ เรื่องได้เรื่องพักอะไร
อืม โอ้ คักเลย เนี่ย
สุดยอด
แนวนี้ได้มันเชฟนะ
อืม
โกขี้เท้าได้สักหน่อยโอ้คักขนาดละ
บ่ได้ว่ากลัวจังหน่อย เอาเต็มที่
โกเลยเลย
ถามแบบมันสุกแล้ว
กินเนี่ยละกินแซ่บและกินปลานะ
เออแซ่บแล้ว
กินอยู่แคมนองนั่น เพราะว่าหาขึ้นมาแล้วกินแล้วได้หาเห็ดกินแล้วได้ เป็นได้ทางนี้
คักคักคัก
แม่นเจอเขาบ่ไป
เดี๋ยวอัน เดี๋ยวสิอันเฮ็ดต้มอีก ตักออกไว้ใส่ถ้วยก่อน
โอ้โง่หลายนะ <laughs> มาเลี้ยงในนี่คู่มือบ่ เออ
อะไรปล่อยปาก
หลายลิสงโง่ ระดับสามสิบปลายเลย ชมกับบ่มี
โอ้ยบ่แลมันเผาป่า
ว่าเผาทั้งหูหม้อพร้อมมันนี้
อ่าต่อ
เราไปคุมไฟทางนี้นะ
มาพี่มาพี่
เอามาเอามา
พอแล้วบ่ชมมันบ่แล้ว
เตอ กินกับบรรยากาศเนาะเอา
กินเอาบรรยากาศ
บรรยากาศแคมน้อง น้องบ่แหลม เดี๋ยวนี้ก็บักไงนึงน้องบ่แหลม
พอดีแซ่บ
พอดีแซ่บอีกอันนี้ก็
คักเลย
เอาอีบ่ชมนี่
นะมามาพี่น้องมา เขาแนว อาหารชิงเม้งไงมันแนวนี้แหละ อย่ากินกินข้าวแต่เว้นบ่ายชามเลยข้าวง่ายแซ่บเลย มามา
ใหญ่ๆรู้ถึงบาท อ๋อไม่เลยที่มานี่
เนื้อครับ อ่า อย่าละ
ดาไว้ครับ
ลุกเลยลุกเลยได้ป่ะ
มีความอยู่ตุดตัว ของเสหาเสได้
อย่าควันมาทางนี้เด้อบัดนี้เด้อ ปลาสุกละ
อ่า ฮอตลกปากเลยว่ะ
ขาดพันนวดเนาะ
อันหนวดนี้
มาน้ำลัง มือมามือไร
มือนี่แหละ
อยู่ว่ามืออื่น
ล้างถ้วยฮะ
แซ่บเรียร้อน
เล่มหูมันบ้าเนี่ย
ทีวีขี่ม้ามา
<laughs> มาข้าวก็ตูน
แซ่บขนาด
แนวนี้แหละกินกับบรรยากาศไปนำ แซ่บอยู่แล้วล่ะ
กินอยู่เพื่อนน่ะบ่ได้แซ่บได้
โอ้ยแนวมัน
กินลายในนี้
เจ้าของน้องยิ่งมียาอยู่
เราอยาก
ลึกก็เลย
ที่เราบ่ได้พ่อแต่โดนเลย
บ่ได้บ่ได้ออกมากินไปนี่เด้
เออแนวนั้น
กินอยู่เพื่อนน่ะบ่คักเลยต้นนึงก็บ่เบิด
เบิ่งเด้อพี่น้อง แถวนี้ก็แม่นเบิดนะโชนอ้อยแล้วเนาะบ่ธรรมดาได้บ่แหลมเด้
ไปว่าเราถูก
โอ้ยบ่มีขึ้นใหม่โลด
คิดใหม่บ่
มันเป็นอ้อยโรงงานทั้งหมดเด้เพราะว่า
พ่อเบิ่งน้องเราก็พ่อ
อ้อยนี่ก็เป็นอ้อยโรงงานเด้เราผัดเป็นอัน <laughs> ลูกชาย <laughs> ธรรมดา
ออกมาลองใจเมียว่าเมียสิทนความทุกข์ได้หรือบ่ยังบ่ได้เปิดเผยอยู่ทำปันนี้
เออเนาะ
เมียเราก็ทนอยู่ได้
เออชัวทนอยู่มีเลย เอากินอิ่มแล้วแกเก็บเครื่องเก็บของให้ได้ ไปลงหนองต่ออีกบ่
แบบป้าไอ้ก้อน
เอาปลามือ
เมื่อตอน ลุงเด้ลุงก็มาใกล้เด้มาแต่บ้านปง
มือตอนลูกตอนเมแล้วเนาะบ่ได้กินเสร็จปะผู้เจ้านี่บ่แห้ง
นอนเพื่อนผมอิ่มแต่เจ้าน่ะบ่อยู่เพื่อนบ่มีปากบ่มีท้องบ่อีกแล้ว
บ่แห้ง
มื้อแรกสิบ่ได้บ่มแล้ว
เออ เอา เดี๋ยวเฮานี่
ถ้าเอามันซุกเลยมันต้องบ่ม
<laughs> เดี๋ยวเฮานี่ สิมือก่อนมือไปต่อนกต่ออีกเฮานะ เอาสำหรับคลิปนี้
ในย่ามได้ไปเลยก็ให้นกเข้านกยังก็จะยิงมันได้
จะ โอ้ยนกเขาบ่ได้วนนะไม่ชนนกเขานะ
โอ้
ไม่เชื่อแล้วนกเขานะเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้อง สิปิดไว้ช่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพุ่นละบ๊ายบายพี่น้อง